พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะ ไว้บริการตามนะราคาตามกำลังนะที่เราพอไหวนะ จะถูกจะแพงก็อยู่ที่แรงศรัทธา มาลาบุปผามาลัยแลกสตังค์เหรียญเปลี่ยนสตังค์แบงค์นะ บูชาดอกไม้ มาลา บุปผามาลัยธูปเทียนทอง
เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย
นะ เพื่อขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
มาเลือกเอาไหม นู่น
แก่ครอบครัว แก่หน้าที่การงานของเรา นะ ทำบุญให้อธิษฐาน ทำทานให้ปรารถนา หากเรามีความประสงค์จำนงหมายนะ ถามเจ้าหน้าที่คณะกรรมการ รับสังฆทานดอกไม้มาลาบุปผามาลัยแผ่นทอง
อันนี้คนหนึ่งเนี่ย
ไปขอพรในองค์พระปฏิมากร อยู่กับโยมชัยอยู่เลยท่านว่าเงี้ยนะ นอนหลับบ่นอนนายกข่อยนี่ <laughs> นะ เต็มที่เพิ่นว่า นะ ซึ่งนะก็ได้รับนะความอนุเคราะห์ ได้รับความร่วมมือนะ จากพี่น้องญาติโยมนะ ไม่ว่าจะเป็นนะฝ่ายบริหารฝ่ายปกครองนะ ท้องถิ่นบ้านเมืองนะ ก็นะ น่าอนุโมทนา แล้วก็พี่น้องญาติโยมที่มาร่วมกันทำกระทงนะ เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะ หากท่านใดมาถึง ณ สถานลานพิธีแล้วนะ มาร่วมมาเจ้าที่คณะกรรมการนะ ถามเจ้าที่คณะกรรมการ อันนี้เพิ่นใส่เสื้อสีชมพูเลยวันนี้คณะกรรมการนั่งลงประมาณนะ นะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆ ให้ราษฎรนะประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงครอบครัวเอาตัวรอด วันนี้ปู่ย่าตายายพี่น้องนะ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะ จะเป็นหญิงก็ได้ จะเป็นชายก็ช่าง มาสู่ ณ สถานลานพิธีแห่งนี้แล้วนะ มีจิตเป็นศรัทธา มีใจเป็นศรัทธาแวะไปนะ เป็นการสืบชะตาต่อชะตาแด่พระแม่น้ำนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเจริญสุขพุทธบริษัททั้งหลาย
ไปหาของกินก่อนไป
พุทธศาสนิกชนผู้มีจิต
เลาะหาของกินนี่อะไร ข้าวหลาม ไส้กรอก หมูปิ้ง
ผู้มีใจเป็นศรัทธา ผู้เลื่อมใสในพระบรมพุทธศาสนา
มะกอก
มาถึง ณ สถานลานพิธีแล้ว
โอ้ ของดอง ของดอง มะม่วงดอง มะขามดอง ข้าวโพด กระทงใหญ่ กระทงใหญ่ กระทงไม่ได้ขายนะคะ
มาลาบุปผามาลัย
ลูกชิ้นก็มี ไก่ทอด ไก่เขย่าบ่ ยำ วาฟเฟิล โอ้ อันนี้อะไร ลานสอยดาว เราไปสอยดาวจักหน่อยปะ คนยังไม่เยอะปะ เราไปสอยจักหน่อย บัตรใบ 10 บาทค่ะ เอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดี เอา 10 ใบค่ะ
ใบละ 10 บาทจ้า เอาเท่าไหร่คะ
เอา 10 ใบค่ะ เอา 200 เหรอ
เอาเท่าไหร่คะ
เขาบอกว่าเอา 200
กันไว้ก่อนนะ
นี่ลานสอยดาว เดี๋ยวเราจับคนละห้าใบ ก็จิ้มจิ้มเอาแล้วเขาก็ดึงให้เราลูก มาตรงนี้มา เอาสอยดาว สอยดาว เอาเงินเข้าโรงเรียน สอยดาวโรงเรียนบ้านท่าดินดำนะ อันนี้เป็นของโรงเรียนนะคะ รางวัลมีจักรยานด้วยนะทุกคน ตั้งแต่เบอร์อะไรนะ 87 88 ออกไปแล้ว เหลือ 89 โอ้ 85 86 กับ 88 ออกไปแล้ว ไปจนถึงเบอร์ 94 โอ้ หลายท่านอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ รางวัลจักรยาน โอ้ย วาสนาเราก็บ่ได้กับเขาเนาะ